สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่karospapermoon Channel กับผมโปครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ Lakeview Cabin เป็นเกมเลโทร8บิต16 บิตกี่บิตก็ช่างเหอะ ที่ผมจะต้องพยายามเอาตัวรอดจาก ปีศาจมารร้ายฆาตกรหรือว่าอะไรก็ช่างเหอะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ลองมันเล่นยังไงวะเนี่ยไอเกมเวนเนี่ยโอเควันนี้เพื่อนกูทำอะไรกับฮะ space คืออะไรอ๋อสลับตัว อ๋อโอเคเอาล่ะมาดิเพื่อนมาโก มึงถือปืนไว้ทำไมวะ มีอะไรเปล่าเนี่ย โอเคhold to pick ต้องหาอันเล่นก่อนฮะโอ้ ในท่อเอ้ยเดี๋ยวท่อน้ำ กรีดร้องใส่ผม หมายความว่าไงวะเหมือนผมเห็นท่อน้ำอยู่หน้าก่อน เนี่ยตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ป่ะผม เข้าไปดูในท่อน้ำได้ป่ะต้องทำอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วโอ้ยช่างมันเอาล่ะLakeview Cabin อันนี้เป็นหนังเหรอ ขอเข้าไปดูได้ป่ะข้างในมีอะไร เอาเฮ้ย เอา ไม่รู้เด้อLakeview Cabin โอเคขอโทษในเสียงที่มันกระตุกไปเมื่อกี้นิดหน่อยนะฮะเอาล่ะหวัดดีสาวๆนี่ผมเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยอี โย่ปาร์ตี้กันเบ้เบ้โอ้โห ไอ้เมื่อกี้อะไรอันนี้คือกระดาษทิชชู่เหรอเอามาทำไมเนี่ยX ใส่ขึ้นใส่ขึ้นไม่ดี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 เอาล่ะโอเคเดี๋ยวโดน demonetizing โอเคนะเดี๋ยวช่องจะกลายเป็นช่องโจรอีกเวรกรรมฮัลโหลสวัสดีสาวๆเห็นหลอดไฟกูเปล่าอยากได้เซ่เอาล่ะโอ้ยังเปลี่ยนตัวได้อยู่ มีใครอยู่แถวนี้วะ มันแก้ผ้าได้หมดทุกตัวจริงๆเว้ยเอาล่ะลืมไปซะว่าเมื่อกี้ทุกคน ไม่ได้เห็นอะไรแล้วกันเมื่อกี้นะโอเคนะโอเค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 เดี๋ยวช่องกูไม่เป็น Family Friendly อีกเป็นก control มีอะไรนอกจากนี้เปล่า โอเคผมว่า control คงมีแค่นี้แหละ ฮะรอยตรงนี้ โอ้โอ้โอ้อันนั้นตัวอะไรวะหมาป่ะ หมาป่ะ หมากูไอ้ เล็กเวท จะโยนยังไง อือหือโอ้แม่กอด ตีหน้าหักเลย เอาล่ะยังไม่ถึงไหนเลยก็จะตายละ มีกล่องพยาบาลหรือว่าอะไรทำนองนี้ป่ะเนี่ย อ๋อกด จับแล้วกด กด X จะได้มันโยน ถ้ากด X ก็คือใช้ของสินะโอเค เวรกรรมผมจะเอาไอ้นี่ไปทิ้งตรงไหนดีวะเนี่ยโคตรน่ารำคาญเลย ถ้าจะตีกดถ้าจะตีกด X โอเค ว่าแล้วตีไม่ได้ ไปดีกว่า มันจะไปสุดตรงไหนวะ ลูกแม่ใหญ่รวยรักปีบ ใครเปิดเครื่องเวนนี่ไว้วะเนี่ย มึงคนใดคนหนึ่งในนี้หรือเปล่า โหตายแล้วโอ้โหซินดี้ อีหอยหลอดไม่น่าเลยมึงกูบอกแล้วอย่าเล่นพี่เลนงัว ไอหมาเป็ดคือเจ้าของมึงตาย ร้องไห้ไปแงกแงกอีกเอาละมืดละมืดละมืดละยังไม่ได้ทำอะไรเลยมืดละ ฮัลโหล เจอเจสันปะเนี่ย ทำไมมืดจังวะ โอ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร ไฟฉายกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยใหญ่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 มีอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาไอ้หมามีอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา เวรกรรม ฮัลโหล ฮัลโหล มืดตึ๊บ เสียงอะไรซ้ายขวา เอาล่ะเอาผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกตัวไหนเป็นอันไหนไอ้นี่บ๊อบแล้วกัน บ๊อบนายกล้าหาญที่สุดขี่มอไซค์ไป นั่นไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเหยียบหมาป่ะ ไม่รู้ไม่สนกูซิ่งกูแวนโอ้โหเหยียบเพื่อนไอ้บ๊อบบอย สิงนักบิดจริงๆบ๊อบ ชอบมันเพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ย รอดอยู่ตัวเดียว ไฟดับ ฮัลโหล อะไรผมมองไม่เห็นด้วยซ้ำตายทั้งวงเลยเอาล่ะ กลับมาตรงนี้ใหม่อีกรอบเอาไม่ หมา อีถ้าเกิดผมเอาหมาปลาลงน้ำจะเป็นอะไร กูตายเลยอ่ะขอโทษไฟโดลูกพ่อตายห่านเลยโอ้ยไม่ได้เลยคือทำไงช่วยหมาได้เนี่ยรียังไงวะรียังไงวะซีรีเล็ก restart โอเค โอเค เอาใหม่จำไว้อย่าโยนหมาลงน้ำแล้วก็อย่าขี่มอไซค์ ชนเพื่อนทับเพื่อนผมตอนแรกผมไม่รู้ไงว่ามอไซค์มันจะร้ายกาจขนาดนั้นอันนี้เสื้อผ้าใช่ปะถ้าเกิดผมปาเรื่อยมันจะมีอะไรหลุดมา ช่างมัน เอาล่ะลองแก้ผ้าทุกคนอย่ามองอย่ามองอย่ามองมัน ไม่ว่ามันจะชื่ออะไรก็ตาม ผมมีไอเดีย ลองแก้ผ้าก่อนอึ สบายใจยังลูก เป็นเสียงที่น่าลื่นลมมาก หอยหลอด เอาล่ะ ผมต้องหาอาวุธมา นี้ใช่ มันลงน้ำได้นี่หว่าถ้าเกิดผมลงน้ำแล้วก็เดินไปฝั่งนู้นน่ะ ฉลาดไหม ทำไมมาคิดได้ตั้งนานวะ โอเค เดินยาวเลยแล้วกัน กูเห็นฟองกูเห็นฟองกูไม่ stupid กูไม่ง่ว เอาล่ะเอาเป็นว่าในน้ำไม่ปลอดภัยแล้วกัน จะค่ำแล้วเนี่ยอาวุธยังไม่มีใช้เลยอ่ะเพราะว่าผมไปเอาอย่างต่ำก็ค้อน พูดถึงค้อนผมจะเอาค้อนไปลองไอ้ทุบๆไม้ข้างบนดู โอเคเมื่อกี้แปรงทาสี โอเค นั่นแหละเมื่อกี้มันแปรงทาสีครับ ขาหายข้างหนึ่งโอ้โหเวรกรรมทำไมชีวิตกูถึงโชคร้ายขนาดนี้เนี่ยยังไม่ทันไรเลยค่ะ โอเคในที่สุดผมว่ามาอันนี้ได้เอาล่ะไอ้ฟองข้างในน้ำกูเห็นนะเว้ย กูเห็นนะอย่าคิดว่ากูไม่เห็นโอเค อ้าวแล้วต้องจับไว้อย่างนี้เหรอ ปล่อยได้ปะ ปล่อยไม่ได้เว้ยผมต้องให้หมอนี่จับไว้ในขณะที่ตัว เราทำกับดักได้นี่หว่า ตอนผีมา เราจับให้ไอ้นั่นถืออันนี้ข้างบน แล้วก็รอเวรกรรมละเวรละเวรละเวรละค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้วเบเบ้ โอเคเมื่อทุกคนอยู่ข้างบนนี้หมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะรอไอ้ตัวนั้นมันมาแล้วกันเอาล่ะถ้าผมมัวแต่อยู่ข้างบนนี้ผมคงไม่ได้ทำอะไรแน่เลย ก่อนอื่น เฮ้ยอีกาแถวนี้ hardcore เว้ยเอาล่ะ ดูซิ อันนี้เอาอันนี้มาด้วย ให้มันมาเดินตรงนี้มันจะปลอดภัยเปล่าโอ้ขวาน ขวาน ผมจะเอาขวานขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนโอเค เฮ้ยเช้าแล้วเว้ย คืนนี้รอดมาได้หวุดหวิด ไม่หวุดหวิดละอาจจะเป็นเพราะความ smart ของผมที่ทำให้ไอ้ผีตัวนั้นไม่ได้แอมใครเลยจักคน ฮิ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  โอเคผมจะลองดูว่าเราทำอะไรกับเครื่องปั่นไฟเวนั้นได้มั้ง อ่าฮะนี่คือน้ำมัน อ๋อเราต้องเปิดอันนี้ก่อนหยิบอันนี้ แล้วก็ เอาน้ำมันใส่ยังไงอะทีเนี้ย หรือว่าอีนี่มันเอาน้ำมันใส่เครื่องปั่นไฟไม่เป็นเนี่ย เวรกรรมจักกะไอ โอเค เฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋านี่หว่าเออใช่เอาขว้าง มีอะไรบ้างอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหบองครับมึนเลยกูโอ้ยไม่น่าเลยโอ้โหอันนี้ของ อันนี้อะไร แว่นเย่ เดียวเวทเอ็ดจ้า บอง เมามัน ชีเซดดอนโฮ ทำอะไรก็พังไว้ผมเนี่ยเฮ้ยเอ้ย น้ำโอเค จะกลับยังไงอะทีเนี้ย ซินดี้มึงกลับไม่ได้อ่ะงานเข้าแล้วมึง โอเคโอเคกลับได้ละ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  อีกาเวนเฮ้ย กูตกใจหมดกูมีกีตาร์นะเว้ย ใครโผล่มากูฟาดเรียบจริงด้วย อีเนี่ย อ๋อซุกอยู่โอเค ซินดี้ ยังไม่มีใครมาจริงอ่ะหรือว่าผมต้องลงไปล่อ เอาละ โอ้ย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 ทุบสู้สู้สู้ทุบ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 โอ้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 มามามา เอาหมาไป โอเคขวาน เอาล่ะผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แต่ ชัดเจนไอ้เมื่อกี้คือเป้าหมายของผมมึงมาเนี่ยมึงมาเนี่ยกูฟาด มึงจะฟาดประตูตัวเองทำไมเนี่ยเอาล่ะผมมีแผนผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน Slow motion ฮึบ เฮ้ยกูเตรียมตัวไว้แล้วกู smart กูฉลาดมากเฮ้ยมันยังขยับได้เฮ้ยอย่าอาวุธอาวุธอาวุธ โอ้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 เฮ้ยอีซูซี่ตายแน่มึงอีดอกสู้สู้ไม่ไม่ไม่ เวรกรรม ไอเด็กเป็ดให้กูข้ามเถอะ ไปละไปละอีซูซี่ โชคดีอีหอยเอ้ยยายมึงก็รอดเลยโอเค ซูซี่ซูซี่ล่วง โอเค อันนี้ขาผมเองป่ะนั่น เอาล่ะไอ้นั่นมาละไอ้นั่นมาละ เยอะยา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 อีซูซี่สละชีพเพื่อนชาติโอ้แม่งโอ้ตาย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  ใครซิลซี่ใครเป็นใครไม่ได้โอเคโอเคโอเค อันนี้มีของ ขว้างใส่มัน เออไม่ทำอะไรมันเลยเว้ย คือ ไม่ เปิดทุกอย่างเปิดทุกอย่างระเบิดหูมันโอเคโอเคโอเคโอ้กินกาแฟ เปิดแก๊สเปิดระเบิดระเบิดอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร ที่ปันใครที่ปันใครอีโอเคโอเค ต้องทำไงให้ฆ่ามันได้เนี่ยซุกได้เปล่าซุกได้เปล่าโดดลงน้ำได้โดดลงน้ำ โอเคไม่แน่ใจมันเข้าไปในนั้นทำไมแต่กูไปแล้วไปแล้ว เอาล่ะเราเจอฆาตกรตัวจริงแล้วโอเค ผมจะกลับเข้าไปในห้องครัวอีกรอบ อาจจะต้องสละชีพอีนี่ แต่เขาทำได้เปิดแก๊สยังไงวะ โอเค ตายสองเวรละแล้วหมาผมรอดไปเนี่ย ช่างมันมานี่ ไอเด็กเป็ดเอาขวานดีกว่าขวานดูอลังการกว่าเยอะเลย ไอเด็กผี มึงอยู่ไหน มึงกล้าฆ่าเพื่อนกูอ่ะ อันนี้ดีกว่าอาวุธยิงดีกว่า มา กู โอเคโอเคโอเคมันสตันมันสตันเหมือนอันนี้ทำให้มันสตันเอาล่ะผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆขวานแล้วก็ฉีดมัน ใกล้ๆขวานนี่แหละเสร็จกูทำไมไม่สตันวะ มันเอาหมาตีกูตายเนี่ยนะ หมากูเองด้วยอีดอกมานี่ขามึงยังดีอยู่ขามึงยังดีอยู่โอเค ฮัลโหล มานี่ไอเด็กผี ไปไหนมึงอะ มันไปไหนอะ นี่ โอเคโอเคโอเค ตามมาตามมา คนอะไรโดนนั้นทับไปยังไม่ตายอีก หนักตั้ง 4-5 ตันเลยละมั้งนั่นโอเคเอาล่ะสตันมันสตันสตันสตัน เสร็จเสร็จ ไม่ใช่อันนี้อันนี้ ตายมึงตายตายเอ้าเพื่อนไอ้ศพเพื่อนเก่งกะกัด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 กูจะฆ่ามายังไงอ่ะทีเนี้ย เอ้ย มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ใช้ได้สิวะ กระเป๋าไม่ใช่แตกเลยอีดอกลัง ลังเบียร์ไม่ช่วยอะไรอีกเอาแก้ผ้าเอาไม่ได้อีกอย่าตามกูลงมาโอเคโอเคโอเค รอดรอดรอดโอ้ยอีซูซี่มึงรอดเพราะมึงแก้ผ้าไม่ใช่อ่ะมันรอดเพราะมันโดดลงน้ำโอเค ไปต่อที่นี่มีอะไรอีกเนี่ยกูส่องตามันแตกได้ป่ะ โอ้นิ้วจะล็อกนิ้วจะล็อกอะโอเคไอเด็กผีมาเนี่ยส่องตาแตก เพื่อนกูตายหมดเลย เพื่อนกูตายหมดเลย มุกเดิมสตันไม่ตาย วิ่ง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 ดีแล้วเราวิ่งเร็วกว่า เอาล่ะอันนี้มาสับมัน สับอุ๊บไม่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 อย่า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  ซูฟี่สู้เขาบุกพ้นเอาขวานมาสับนั่นแหละ กูไม่ไว้ใจมึง เอาหมดหมดอีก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 ไม่ใช่คว้างใส่มันมีอะไรคว้างใส่มันหมดกระเป๋า อะไรกินในกระเป๋าแก้ผ้าโดดลงน้ำ ย่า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  วิ่งไปโน่นอีหอยรอดโอเคโอเคโอเค แม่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  อีเด็กเปรตแม่ผู้หญิงโป๊ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยวะ โอ้โหมันได้ขวาละ ไม่รู้ว่านั้นคือ กุญแจผมเจอกุญแจเอาล่ะ อาจจะต้องเริ่มมันทุกโอ้โห ตายทั้งกลมอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะอีเกมเวนี่เล่นยังไงแล้วจะฆ่ามันยังไงเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ขวานสับไป3 ทีแล้วก็ไอ้ของเวนั่นหล่นใส่อีกมันยังไม่ตายโอเคผมว่าผมต้องพักตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับผมต้องขอเวลาไปดูข้อมูลแล้วก็ มีคนโทรตามด้วยโอเคก็สวัสดีฮะ แต่เครื่องบินมึงขับแล้วไอ้เหี้ยฮอลงวะ มีใครเปิดไอ้เหี้ยตีลังกา
เหลือเลยบิวเมื่อกี้
ทำไมมันมีเหมือนมีหญ้าต้นหญ้าหวานมาปลูกอยู่ตรงไอ้เหี้ยว่า